สวัสดีสวัสดีครับพบพ่อกันดีแล้วครับ
มาอีกแล้ว
บ่าวอีสานใต้ ต้อนรับเข้าสู่
มาจอดได้ การด้านเนี่ยหรอ ต้องมีด้านยำนี่ขนาดอะไร
นี่เราเอาเครื่องมาส่งครับเร่งด่วนครับงานเร่งด่วน ไม่มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรมากมาย
นี่
วันนี้ไม่มีอะไรมากมายแต่ยาว
นี่นะครับ
ดูมาเนี่ยไปดูด้วย
นี่ก็ตัวหนึ่งครับ ทั้งหมดสามตัวครับ
อ้างหน่อยนี่อันได้แบบนี้ไม่ได้จ้ะ นี่แบบนี้ โจ้ไม่ไปนะ นี่นี่เราอยู่ นี่ไม่ได้ตรงนี้
เราใช้งานนี้ต้องใช้สามตัวครับ
นี่ นี่ยังก็คือทำไมบ้านน่ะตัวอย่างเราตกเครื่องมาว่องตัวนั้น เนาะ ตรงมาว่องนึงเรามาได้
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไปเอากระดิ่ง ไม่วาง
ไม่ได้
บอกเขาไปเช็คดูไม่ไปเช็คเองช่วยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จะอยู่กันเด็ก
เดี๋ยวทั้งหมดสามตัวครับ เร่งด่วนเร่งด่วน
ดูดูได้มั้งได้ได้
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ได้ได้เอ๊ะ ได้ได้
นี่ครับงานนี้ สามวันครับ
ต้องวันต้องวัน มาเยอะ ต้องวันก่อน
นี่ในช่างกำลัง ทำการติดตั้ง
ปั๊บ เราก็มีต่อไปเหมือนกัน
โชคเด่น
อ๋อ
สามตัวสามตัว
ไม่ผมใส่
อยู่กันได้ก็คนเลยเนาะ
สามตัวสี่ตัว
ได้
เนี่ย
อยู่กัน
ส่วนตัวนี้ก็
ก็แบบคิดเสมอกันออกเอ็ก
ถ่ายไม่มากครับนี่กระดาษ หนึ่งห่อหนึ่งห่อหนึ่งห่อ
เอาถือก่อน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไปนะ
เนี่ย
เอาไปแค่ไหนใช่ไหมตอนตอนเช้าใช่ไหม
ยูทูบเบอร์ไปนะ
เครื่องใหม่เครื่องเก่านะครับ
ตอนเที่ยงก็ตอนเช้า
ยูทูบเบอร์เลย
ใช่ไหม
ไม่ธรรมดา
ใช่ไหม
ใช่
นั่นใช่มันเรียกดีนะ
ต้องมาปักมา
โอเคครับ
มันก็เทียบไม่ได้ แต่มันโอ้ยจะต้องในยูทูบเบอร์กัน
จะส่งไปที่เรียบร้อยครับ สามตัว
เออ
สามตัวสามวันแค่นั้นจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีเฮ้ยไม่ต้องเอาไป ถังขยะ